อันนี้เป็นลูกค้าที่รอคิวร้านต้มยำนะท่านผู้ชมเนี่ย โอ้ยร้านต้มแซ่บนะนี่ เราต้องจองบัตรคิวไว้ก่อนนะเนี่ยตอนนี้เราได้บัตรคิวที่22นะคะ
คากิกลางเนาะ อ่า ก็คากิรวนเป็ดกลาง ของพี่เป็น
เล้งก็40ถึง45โล
จ้ะแยกกันใช่ไหมพี่อ๋อ 80
คากิหม้อหนึ่งอันนี้หม้อ
80กว่า
ขาไก่ ขาไก่วันละ30 โล
ก็เป็นร้อย
ขาไก่ 30
จ้ะ
100 กว่าโล
เป็นร้อยกว่าค่ะท่านผู้ชม
อันนี้จะเป็นเล้งคอส่วนคอส่วนเนื้อส่วนมือ
อ๋อ โอ้โหไก่นี่ท่านผู้ชมเนี่ยสองหม้อเลย
ครับ เดี๋ยวจะเป็นเนื้อแบบ
จ้ะเนี่ย สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะวันนี้ตั๊กอยู่กันที่ตลาดหน้าองค์การโทรศัพท์นะคะท่านผู้ชมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ วันนี้ตั๊กมาแนะนำร้านอาหารที่แบบแซ่บๆนะท่านผู้ชมนี่ก็เลยค่ะร้านเฮียแมนค่ะท่านผู้ชมแซ่บเวอร์นะเป็นแบบพวกแบบต้มโคล้งต้มแซ่บเล้งต้มซุปเปอร์ไก่ ซุปเปอร์ตีนไก่ขาไก่นะคะท่านผู้ชมไปเดี๋ยวตั๊กพาไปชมบรรยากาศกันเนี่ยลูกค้ากำลังรอกำลังมุงเลยค่ะท่านผู้ชมไปเลยค่ะโอ้นี่ร้านต้มแซ่บนะนี่ต้มแซ่บต้มยงต้มยำนะ นี่ โอ้โหลูกค้าเยอะมาก นี่เลยค่ะ ร้านจะอยู่แบบท้ายๆหน่อยนะท่านผู้ชม นี่ค่ะ นี่เป็นคิวรอนะคะตอนนี้เป็นเวลาแค่ประมาณ แต่ตักให้ดูเวลานะคะ นี่ค่ะ 4:51นะท่านผู้ชมเนี่ยลูกค้าก็มารอแล้วนะ ขายดีมากๆท่านผู้ชมเดี๋ยวตักพาไปชมราคากันนะเนี่ย มีคากินะคะ60-70ค่ะท่านผู้ชมมีเล้งนะคะ70-80ขาไก่60-70ค่ะแล้วก็ต้มโคล้งค่ะ60 บาทค่ะ
อันนี้กลาง
โอ้น่าทานมากค่ะท่านผู้ชมน้ำซุปหม้อใหญ่มาก
25 ค่ะ
นี่ค่ะ เป็นบัตรคิวนะคะ ตอนนี้เป็นบัตรคิวแล้วค่ะ
เมนพิเศษเนี่ยครับ อันนี้ปลากลางแบบ
ซุปหม้อเบ้อเร่อกันเลยค่ะ
ของคา
อันนี้เป็นคากินะคะน่าทานมากๆค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นต้มโคล้งนะท่านผู้ชมเนี่ย
แล้วก็นี่อะไรนะ
เล้งเล้งเสร็จปะ
อันดับแรกนะท่านผู้ชมบัตรคิวนะนี่
แยกพี่แยก
เดี๋ยวเ
พิเศษ
ฮะ
ราต้องจองบัตรคิวไว้ก่อนนะนี่ตอนนี้เราได้บัตรคิวที่22นะคะ มีทั้งหมด4เมนูนะท่านผู้ชม ค่ะสวัสดีนะคะพี่
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ พี่เริ่มเปิดร้านกี่โมงอะคะพี่
ตั้งร้านเสร็จประมาณ บ่าย 3:30อะครับผม
บ่าย 3:30มาซื้อกันได้บ่าย
ใช่
3:30ค่ะท่านผู้ชมถึงประมาณอยู่ดึกไหมคะพี่
แล้วแต่วันนะครับบางวันก็ทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งอย่างเงี้ยครับพี่
โอ้ ทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งนะท่านผู้ชม <chuckles> นะคะรีบมาเด้อ <chuckles> ใครอยากมาแซ่บนะท่านผู้ชมนี่โอ้อันนั้นเป็น เล้งเนาะพี่เนาะ
นี่เล้งเล้งพิเศษครับพิเศษ
เล้งพิเศษค่ะ
คิวที่16ครับ
อันนี้เป็นบัตรคิวของเรา22นะคะตอนนี้คิวที่16นะคะ
ไม่ผิด <laughs> เทียบตรงไหนดี ตุ้มโค้ง โค้งกี่ถุง3ถุงครับ พี่เอาเผ็ดไหม
ต้มโคล้งนี่เป็นปลาอะไรอะคะพี่
ปลากดย่างแกะก้างแล้วครับ
โอ
ครับผ้ม
เป็นปลากดนะท่านผู้ชมนี่ไม่มีกล้างนะคะนี่เรียบร้อยเบ็ดเสร็จ
ไม่มีก้างครับ
นะคะซดน้ำอย่างเดียวนะ เลาะก้างเรียบร้อยค่ะ
อันนี้ก็ประมาณ2ตัวไม่มีก้าง
อุ้ย2ตัว
ใช่ครับ
60เหรอพี่
ใช่60 บาท
โอ้
<laughs>
2ตัวนะท่านผู้ชมเนี่ยมีแต่เนื้อ
นี่อะไร อันนี้
โอ้โห
เจ็ดกะ
เป็นกลางกี่ถุง
3ถุง
นี่เป็นต้มโคล้งค่ะท่านผู้ชม
420 ครับ
พริกสดพริกแห้งนะคะ
เอาปรุงยังอ่ะ
ยัง
ของพี่เป็น200 240ครับพี่ ครับผม ได้ สแกนก็ได้พี่เดี๋ยวผม
ปรุงสดๆถุงต่อถุงค่ะท่านผู้ชม
แล้วแต่จะเอาลูกค้าเปรี้ยวน้อยเปรี้ยวกลางรสจัดอะไรอย่างนี้ได้
สั่งได้ค่ะ
สั่งได้
เรามาทุกวันไหมพี่มีวันหยุดหรือเปล่าตอนนี้
มีหลังวันพระครับ2 วันครับ
หลังวันพระ2วันก็อาทิตย์หนึ่งหยุด2วันเลยนะพี่โอ้
ใช่ครับ ใช่ ครับ
หยุดหลังวันพระ2วันค่ะท่านผู้ชม
นี่ปรุงยัง ปรุงแล้ว
คากิตรงนั้น
ก็
ฮัลโหลครับ ขายครับพี่ ต้มอะไรดีครับ คากิเผ็ดไหม
มีจำนวนจำกัดไหมอะคะพี่ วันต่อวัน
อันนี้ วันต่อวันก็คือ40ถุงต่อวันนะครับ
40ถุงต่อวันเท่านั้น
40กว่า
อื
ประมาณ45ถุง
ม จ้ะประมาณ40กว่าถุงค่ะท่านผู้ชมต่อวันนะ
คิวที่25นะพี่ คากิกลางเนาะ ครับ อ่า อันนี้อะไร รวมกันนะ คากิบวกไก่หนึ่งแยกพริก คิวที่
เนี่ยมาก็หยิบบัตรคิวกันก่อนนะท่านผู้ชมหยิบบัตรคิวแล้วก็รอคิวนิดนึงนะคะ
คิวที่17ครับ
ตอนนี้คิวที่17แล้วค่ะ
ครับผมเลี้ยงไก่แยกพริก
อะไรมาอีกแล้ว
ผล
อะไรมาอีก
ผล
ได้เวลาแล้วใช่ไหม
เวลานี้ตลอดเลยนะ
ขอบคุณ เสนา คิวที่ 18ครับ
เล้ง เล้งบวกขาไก่ก็ได้นะคะพี่
ครับผมสั่งกันก่อนได้เลยครับ 70 บาท
ถุงนี้เท่าไหร่พี่ 70
สั่งไม่ได้
นี่ท่านผู้ชม เป็นเมนูกับแกล้มก็ได้นะกับข้าวก็เด็ดนะจ๊ะเนี่ยมาจัดกันได้เลยค่ะ รสแซ่บนะคะ
เผ็ดไหมครับ จาน คิวที่
ครับผม
เล้งพิเศษเผ็ดปานกลาง ของป้าได้แล้วครับป้าคิวที่ไหนนะป้าคิวที่14 14
14
ได้ครับ รวมขาไก่ได้รวมขากิได้
โทรมาสั่งแล้วก็โทรมาสอบถามนี่เบอร์ด้านหลังได้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ครับผมบนด้านหลังเลย
โทรมาจองคิวไว้ได้
นะโทรมาจองคงจองคิวกันได้นะท่านผู้ชม
จองคิวอย่างเงี้ยครับ อันนี้ประมาณทุ่มกว่าๆจะมา
อ๋อโอเคท่านผู้ชมใครที่โทรมาจองคิวกันก่อนก็โทรได้เลยนะคะที่เบอร์ 087 นะคะ
อ่า
979 4297 นะท่านผู้ชม โทรมากันก่อนเนาะโทรมาจองกันก่อนแล้วก็โทรมาสอบถามก็ได้นะคะขายหรือเปล่าวันนี้ขายหรือเปล่านะคะ
ปลาย่างแยกพริกเลี้ยงเผ็ดกลางพิเศษ 100 80
ปลาย่างแยกพริก เล้งเป็ดกลางพิเศษ
140 80กับ60 140 320ได้360
แซ่บๆเลยท่านผู้ชม
คิวที่19ครับ
สามอย่าง
ตอนนี้คิวที่19ค่ะ
ต้มโคล้งปลาย่างแยกพริกค่ะแล้วก็เล้งขาไก่ถุงหนึ่งแล้วก็คากิถุงหนึ่งเผ็ดกลาง
ครับผมเผ็ดกลางหมดเลยเนาะ
ค่ะแต่ว่าอันนี้แยกพริก
อันนี้ปลาแยกพริก
โอ้ถุงเบ้อเร่อเบ้อเท่อกันเลยค่ะ
ที่รวมถุงแยกถุงครับ
ปลาอะไรนะ
ปลาแยกพริก เล้งรวมขาไก่เผ็ดกลาง แล้วก็คากิล้วน
ออเดอร์2ถุง3ถุง4ถุงกันเลยค่ะ
ปลาแยกพริก เล้งรวมไก่เผ็ดกลาง คากิเผ็ดกลาง
เล้งรวมไก่
ครับ
เผ็ดกลาง
เล้งรวมไก่เผ็ดกลางก็คากิล้วนเผ็ดกลาง ของพี่เป็น190 810 บาท
พี่ขายมาตรงนี้มาได้ประมาณเท่าไหร่แล้วพี่กี่ปีแล้วได้กี่เดือนแล้วอะ
ตรงที่ใหม่นะที่ใหม่ประมาณจะ3
ตรงเนี้ย ใช่ค่ะ
ปีแล้วครับ
ตรงนี้นะคะ
แต่ก่อนผมอยู่ข้างบน
อ๋อแต่ก่อนที่อยู่ข้างบนค่ะท่านผู้ชม
อ่า
อืม
ที่ข้างบนมันแคบอ่ะ
จ้ะ
ก็เลย
ก็เลยย้ายมาอยู่ข้างท้ายๆหน่อยท่านผู้ชม
ค่ะ ได้ อยู่ที่20ครับ
ตอนนี้คิว20แล้วท่านผู้ชมเรา
คากิ
คิวที่22นะคะรอนะคะรออีก2คิว
หนึ่งเสียง
เผ็ดกลางเหมือนกันนะ
ที่ลงหมูวันนึงเยอะไหมอะ
วันหนึ่งก็40 กว่าโลอะครับ
กี่ 40กว่าโลอืมจ้ะ
ครับผมเพราะว่า แล้วก็เล้งก็40ถึง45โล
จ้ะแยกกันใช่ไหมพี่อ๋อ 80
ใช่ คือคากิหม้อหนึ่งอันนี้เล้งหม้อหนึ่ง
80กว่า
ขาไก่ขาไก่วันละเกือบ30โล
ก็เป็นร้อย
ขาไก่ 30
จ้ะ
100กว่าโล
เป็นร้อยกว่าค่ะท่านผู้ชม
ปลา7 กิโล
ปลา 7 กิโลโอ้โห
ก็มาแกะก้าง
แล้วแกะก้างให้ด้วยนะท่านผู้ชม คือแบบ
กิน
รอ
กิน
ง่ายๆ
ซดน้ำอย่างเดียว
ง่าย
<chuckles> รอซดอย่างเดียวนะคะ <chuckles>
เอาพี่อันเล้งพิเศษ
ๆแล้วก็ เผ็ดไหม
เล้งพิเศษ
เผ็ด
แยกพริกไปครับ
ใส่มะนาวเพิ่มพิเศษ
คิว21ครับ
คิวที่21 แล้วจ้าเราอีก1
เอาแยก
แยก
คิวค่ะ
เล้งอะไรนะ
แยกพริก
มะนาวพิเศษ
ธรรมดา
ธรรมดาแยกพริก
ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูเล้ง นี่ค่ะสองหม้อแบบนี้เลยค่ะ
<laughs> อันนี้จะเป็นเล้งคอส่วนคอส่วนเนื้อส่วนมีเนื้อ
อ๋อ
ครับผม
โอ้โหไก่นู่นท่านผู้ชมเลยสองหม้อเลย
ครับ เดี๋ยวจะเป็นเนื้อแบบ
จ้ะเนี่ย
เน้นๆ
เน้นๆยุ่ยๆนะคะ ขาวโพลนใช่ของหนู
<laughs>
ของหนูเล้งหนึ่ง ต้มโคล้งหนึ่ง
ปลาหนึ่ง
รสแซ่บๆ <laughs> เอารสแบบแซ่บๆจัดจ้านจวดๆเลยพี่
ครับ ขอบคุณครับ
ถ้าทานพรุ่งนี้นี่แยกเครื่องไหมพี่
ได้ครับแยกได้แยกน้ำได้
แย กน้ำได้เนาะเอาแยกดีกว่าพี่จ้ะ
แยกพริกแยกน้ำได้
เผื่อทานพรุ่งนี้เช้าด้วย
ทั้งคู่เลยนะ
จ้ะ
พี่หยิบบัตรคิวก่อนนะพี่บัตรคิวนะครับผม
โอเคครับ
หยิบบัตรคิวกันก่อนค่ะ
แยกที่แยก สุดเลย
แยกทุกอย่าง
ค่ะสำหรับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดนะคะของตลาดองค์การโทรศัพท์ค่ะท่านผู้ชมใครที่อยากมา อุดหนุน ต้มเล้งของพี่แมนนะคะก็มากันได้เลยนะคะจะหยุดหลังวันพระ2วัน ค่ะเปิดร้านประมาณบ่าย 3 โมงครึ่งถึงประมาณไม่เกินทุ่มครึ่ง
ครับ <chuckles>
ค่ะ <laughs> ประมาณนี้ท่านผู้ชมมาถึงก็หยิบบัตรคิวนะคะแล้วก็รอคิวนิดหนึ่งนะค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ๆมากนะคะขอบคุณมากค่ะ
ก็หมดแล้ว <chuckles> ครับ ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามนะคะไว้พบกันใหม่ EP หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ